อันอันอันนี้ลายนี่มีคนสั่งเจ้าบ่เจ้าตั้งมัดตั้งตำไป
ข้อยข้อยมัดซื่อๆเพราะว่าข้อยส่งวันดีเขาเขาเขาสิมักมีไล่
เขามัดมีมักมีน้อย
เขามักจีบักบกเขาเอิ้นมีจีบักบก
มีกี่บกคันมันสมัยเก่าสมัยแต่โบราณแต่กี้เราก็สิเอิ้นว่ามีความใดเด้อหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าเออเราก็สิเอิ้นมีความเก้าสมัยแต่กี้
ความเก่า อืม กันจีบักบกเฮาแต่เก่ามันสิเป็นคำกันแม่นบ่มันอันอาจจะว่า
เออมันกี่บกบกก็มีมันก็หลายหลายรูปแบบอะแล้วแต่ผู้สิเอิ้นไปดอก
เขาเขาเอิ้นเขาว่าอันนี้เขาเอิ้นอันนี้ว่าจีบักบก
อืม
จีบักบกแบบใดดอกคิดว่า
<laughs> แล้วแต่ผู้สิเอิ้นไป
เอิ้นบ่คือกัน
อือเอิ้นบ่คือกันจักหม้องจักท้องที่ดอก
อืม
ลายมีก็ได้เอิ้นไปล่ะพอมีชื่อมีเสียงพอรู้จักไปซั้นมันก็มีเขาก็เอิ้นว่ามีลายกีบบักบก
อยู่ทางใน สี่ตรงนี่ตรงที่หกสี่ตรงอันมีขอดิ
คน คนละลายบ่
มีขออยู่ทางใน
ขอแบบใดขอขออันเจ้าว่าเจ้าเอออันว่าเจ้าหัดมัดน่ะ
ขออัน ขอยบอกสู่เจ้าฟัง อืมข้อยหัดมัดแต่ว่าคนถืออยู่
อือ
แต่ว่าตอนมัดอันบัดนี้มันสิฮอดอยู่สี่ลำมันมันสิมาบ่คาบกันปานใด
เออนั่นล่ะสิเป็นคือข้อยเว้าล่ะเจ้า
อืมมันมันยืดกันออกจักหน่อยนะ
อาเจ้าเฮ็ดคนละลำเนาะ
อืม
มันได้ลำที่สามแล้วแทนที่สิไปลำที่สี่เจ้ามาอยู่หม้องเก่าซั้นน่ะ
เออ
มาเฮ็ดเป็นลำที่สาม
นั่นล่ะที่คุณมันก็สั่งข่อยสอนข่อยว่าให้มัดตรงมัดให้มันตรงกันกับทั้งใต้ทั้งเทิงอีกเนาะ
อืมมันมันสิสอนคนละแบบมันเข้าใจคนละแบบซื่อซื่อ
อืมบัดบัดคนข้อยก็ไปเบิ่งมันมันสอนข่อยมันสอนคนให้ข่อยก็เลยมาเฮ็ดแต่ตายนี่สิยังยายตายได้สิหัดเดี๋ยวนี้ยายตายสิหัดมีคนคนมีขอ
เอ้ยผู้ใดอยากตำสินขายก็ตำลายนี้แล้วบ่ต้องไปเฮ็ดลายอื่นดอกเฮ็ดลายขอเลย
แต่ติ
ขายดีคักบัดนี้บัดนี้ข้อยมาหัดให้เจ้าข้อยบ่บอกเจ้าแล้วอันนี้คันเจ้าเฮ็ดแล้วงามกว่าซุมนั้นเด้อถ้าเบิ่งเด้อ
แม่นบ่
มันสิออกมาเป็นอ่องม่องแม่งๆคืออันนี้
มันสิเป็นเป็นมีจั่งซี้ว่าติ
เออมันสิเป็นแบบนี้เลยนี่แต่ว่าเพียงแต่ว่ามันเป็นลายขอแม่นบ่ล่ะ
เออมันเป็นลายขอแต่มันสิออกไปจั่งซี้มันก็งามดีเนาะ
อืมมันมันสิแกล้งกว่าซุมนั้นอีกแม่นบ่มันสิเบิ่งง่ายกว่าซุมนั้น
มันเป็นสไลด์ อืม ซุมนั้นมาลีเบิ่งมัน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 สิเสลียงอยู่น้อยๆนะ
เออ อามันถี่
มันที
อืม
มันบาลำเดียว
อืม
มันเสลียงอยู่น้อยน้อยนิดเดียวมันสิบ่เป็นสไลด์คือจั่งซี้นะอันเฮาอันนี้เฮาเห็นว่ามันเป็นสไลด์
อืม แต่ว่าแต่ว่าบาเก้าก็ได้คือกันข้อยก็เฮ็ดเบิ่งแล้ว
ข้อยสิว่าหาดอก
อืมบาเฮ็ดบาห้าเบิ่งลองเบิ่งก่อน
อืมเฮ็ดหาลองเบิ่งหกโลนก่อนข้อยสิเฮ็ดมีเล่นมีขอหมดเลย
อืม อืมเล่นเลย
ข้อยสิเฮ็ดสองตรง
คันคันอยากตำสินขายเฮ็ดมีขอเลยช่วงนี้
ขายดีขายดีก็บ่ขึ้นให้ติเดี๋ยวนี้
ขายดี ปีนี้เขาเขาสิบังคับให้เขาก็บังคับมาแต่ปีกายแล้วก็ซุมแม่บ้านนุ่งแต่ว่าปีนี้เขาสิให้อั่นข้าราชการนุ่งลายขอหมดจั่งซี้นะ
เจ้
เขานุ่งลายขอซุมเป็นครูเป็นนายซุมอบตยายหนึ่งมาสั่งนำข่อยยี่สิบตรงเนาะเอาไปโรงแรมห้าดาวพู้นน่ะเอาไปให้พนักงานนุ่งน่ะโรงงานห้าดาวโรง
โอ้ อืม อืม เขาเขาซื้อนำเจ้าเท่าใดบัด
พนักงาน
ตรง ตรงละจักบาท
ก็ได้แพงอยู่แล้วคันคนไทยเว้าเนาะคันคนไทยเว้าได้แพงเดะคัน
บ่เขาเขาซื้อนำเจ้าส่ำนี้เขาสิไปเอากำไรอีกเขาได้หลาย
เขาบ่ได้กำไรแหมอันนี้เป็นเจ้าของโรงแรมเลยแหมโทรมาแหม
ติซื้อไป
เพิ่นสิซื้อไปให้ลูกน้องเพิ่นตัดชุดแหมชุดโรงแรมแหม
อืม อือๆ
เพิ่นเป็นเพิ่นเป็นเจ้าของโรงแรมแหมเพิ่นโทรมาแหมเพิ่นก็บ่เกี่ยงราคาแหล้วเนาะ
มันเป็นกลุ่มว่าติ ให้มันนุ่งเป็นหมู่
เออเป็นทีมเป็นทีมโรงงานโรงงานเขาเนาะ
ข้อยเห็นอั่น ข้อยเห็นที่ไทยอั่นไทยศรีธาตุเขาไปตัดนี่
พนักงานโรงแรมเนาะ
เขาเฮ็ดอั่นขาวดำแหม สิมันบาสามอยู่มันบ่ถี่คือของข้อยข้อยได้เบิ่งอยู่
อืมบ่ายสามล่ะพอดี
อืมของข้อยมันบาสี่แต่ว่าเขาตำเขาเฮ็ดเที่ยงกันดีดีมาเขาคือเก่งแต่ว่าได้ว่าอยู่
อืม
เขาไปแนมเบิ่งเด้
อืม เดี๋ยวมื้อนี้ยายรัตมัดหมี่ถ่ายเบิ่งส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวมื้อรุ่นก็สิหาแนวใหม่มาถ่ายเบิ่งไปเรื่อยๆคือเก่าล่ะพี่น้อง เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้ยายรัติมัดหมี่นำคือเก่าแหน่เด้อค่ะเด้อ มื้อนี้ก็ส่ำนี้ล่ะค่ะหวัดดีค่ะ กล้วยเพิ่นก็เฮ็ดแบบนี้ล่ะพี่น้องยามนั้นเราก็หยับมาจั่งซี้เลยพี่น้อง มันจั่งค่อยมันจั่งค่อยบ่อั่นขีนกันพี่น้อง
อืมเฮ็ดอันใหม่ใส่
อืมเฮ็ดไม้ใส่มันจั่งค่อยตำง่ายมันค่อยแล่ง่าย
คันเราเฮ็ดเคียน้อยเฮ็ดเคียญี่ปุ่นน่ะมันสิเฮ็ดง่าย
อืม
คันใส่เคียประดิษฐ์มันจั่งค่อยบ่เป็น ใส่เคียประดิษฐ์นี่เฮ็ดง่าย
อืม
บ่หาแต่อันนั้น
มันก็สิไปของมันเลยติ
เคียญี่ปุ่นนี่ยามเราตำหมดลงตาสองมันสิเป็นจั่งซี้
อืม